คนที่มาเชียงใหม่เขาจะมา แวะมา ไหว้นะครับที่วัดนี้ฮะสวัสดีครับทุกคนฮะตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอุปคุตนะฮะวัดอุปคุตเนี้ยก็คืออยู่ที่เมืองเชียงใหม่นะทุกคน เขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องในเรื่องของ พระอุปคุตปราบมารบันดาลโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ถ้าใครมาที่เมืองเชียงใหม่นะก็มากราบไหว้บูชาได้เลยนะก็ นี่เลยนะเดี๋ยวจะพาเขาไปดูจุดแรกนะฮะ เขาก็มีจุดกราบไหว้บูชานะครับจุดให้บูชาธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เยอะนะฮะเทียนลอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีเยอะมากๆเลยนะฮะที่จอดรถก็สะดวกสบายนะทุกคนมี จุดให้กราบไหว้หลายจุดเลยนะครับนะฮะนี่คือ พระอุปคุตนะฮะที่ตั้งประดิษฐานอยู่ข้างนอกนะฮะ สามารถไหว้ได้เลยทุกจุดนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น รอยพระพุทธบาท เหมือนจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะทุกคน นะมีเหรียญบาทเหรียญอะไรมีนกมี อะไร ปล่อยด้วยนะครับเนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว นี่นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆนะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นต้นไทรนะฮะทุกคน ต้นไทรว่าสั้นไม่ใช่นะฮะต้นโพ นะครับ ต้นโพ มีเจ้าที่นอนอยู่ นะฮะ นี่นะครับ เขาก็มีการบูชากระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน กระดิ่งอะเนาะลูกเล็กๆอ่ะเขาเรียกว่ากระดิ่งลูกโตเรียกว่าระฆังใช่ไหมฮะ อ่า เดี๋ยวจะพาเดินไป เอ๊ะข้างในเนี่ยคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย อ๋อ ข้างในก็คือ เป็นพระอุปคุตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามาดู เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูเดินดูรอบๆก่อน นะฮะ นี่ครับ ศาลาศาลาตรงนี้ก็คือเป็นที่ประดิษฐานของพระอุปคุตเหมือนกัน นะฮะทุกคน เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนนะฮะ อืมตรงนี้ก็คือเป็น โรงอะไรอ่ะอ่านไม่ออก จะเป็นเป็นเหมือนเขาทำ จุดไหว้สักการะให้คนทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ เนื้อที่ของวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะทุกคนนะ แต่เขาก็ใช้ทุกส่วนนะครับให้เกิด ประโยชน์ นะฮะให้เกิดอรรถประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะฮะ อืม นะฮะเดี๋ยว ค่อยพามาขึ้นไปบนเนี้ยนะครับ แล้วก็เป็นจุดกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะทุกคนนะ นะแล้วก็มีที่ให้บูชาอะไรต่างๆนะของท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นชุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะฮะตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะทุกคน ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แบบ จะต้องเคาะระฆังก่อนสามสามครั้งนะฮะเคาะระฆังก่อนสามครั้งแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับลงมาแล้วค่อยเคาะระฆังด้านบนอีกนะฮะ นี่นะครับ เหมือนผู้หญิงก็ขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็คือเป็นพระอุโบสถใหญ่นะฮะ ที่ เหมือนจะเป็นจุดที่ มีพระอุปคุตประดิษฐานอยู่นะครับทุกคน นี่นะฮะ จุดใหญ่เลยนะครับ โครงลวดอะไรต่างๆตรงนี้ก็คือ เอาไว้แขวนพวกนี้บางทีจะเป็นสายสิญจน์บ้าง บางทีอาจจะเป็น โคมยี่เป็ง ตุงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเพณีทางเหนือนะทุกคน นะ มี พระอุปคุตปรางต่างๆนะทุกคน หลายปรางมากเลยนะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็นี่คือองค์ที่อยู่หน้าสุดนะครับ นี่คือเป็นองค์ที่อยู่หน้าสุดนั่งเต่านะฮะทุกคน เนี่ยนะทุกคน ออยู่แถวไนท์บาซ่าเลยนะครับที่จอดรถเนี่ยแบบ ถ้าเป็นช่วงที่แบบหน้าไฮหน่อยนะฮะเรียกว่าที่จอดรถไม่ ว่างเลยนะครับต้องได้ไปจอดข้างข้างอีก ข้างๆกศนครับทุกคน ผมก็ไปจอดตรงนั้นนะฮะ เนี่ยนะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะถ้าใครมาเชียงใหม่นะฮะ มา แวะไหว้พระนะฮะทำทำบุญไหว้พระพระอุปคุตได้นะครับที่วัดพระอุปคุตนะฮะทุกคน เลี้ยวซ้ายหน่อยนะฮะก่อนที่ไอ้ติดถนนในบาซ่านะฮะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ